เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนฮะยินดีต้อนรับสู่ MOBYDICK Channel ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Identity V นั่นเองสำหรับวันนี้นะครับผมผมจะพาทุกคนมาดูทางด้านของ Concept Art รวมถึงคลิปวิดีโอนะฮะของทางด้านของลูกแก้วลูกใหม่ในซีซั่นใหม่นะฮะมี skin ระดับสีทองของตัวใหม่นะฮะ skin ระดับสีม่วงของตัวเดิมสอง skin ฮะนอกจากนั้นฮะยังมี skin ม่วงแบบได้รับฟรีแล้วก็เครื่องประดับระดับสีทองและเครื่องประดับระดับสีม่วงของลูกแก้วแรงกันด้วยเดี๋ยวเริ่มต้นเนี่ยผมจะพาทุกคนไปดูทางด้านของภาพนิ่งหรือว่า concept art กันก่อน จากนั้นจะมีทางด้านของคลิปวิดีโอหรือภาพเคลื่อนไหวช่วงท้ายคลิป ให้เพื่อนได้ดูว่าแต่ละ skin แต่ละเอฟเฟกของเครื่องประดับมีอะไรกันบ้างนั่นเองฮะเริ่มต้นเดี๋ยวเรามาดูกันที่ภาพ concept art อย่างที่ผมบอกก็คือจะเป็นทางด้านของลูกแก้วซีซั่นเจ็ดลูกที่หนึ่งนะฮะจะเป็น skin ระดับสีทองของโฮเซ่บาเดนฮะหรือนักเดินเรือนั่นเองสำหรับตัวของเขาจะมาในธีมของโจรสลัดฮะมีการสวมใส่หมวกโจรสลัดมีทางด้านของผ้าคาดตานะฮะเหมือนคนตาบอดนะครับผมมีการใส่ตุ้มหูที่หูด้านซ้ายด้วยมีการสวมใส่เหมือนชุดโจรสลัดนักเดินเรือเลยฮะตรงเอวของเขามีทางด้านของมีดดาบอยู่ด้วยนะฮะแล้วก็มือซ้ายของเขาเป็นเหมือนมือขาดมีเป็นตะขอหรือว่าฮุกนั่นเองนะครับคล้ายๆกับกัปตันฮุกอะไรประมาณนั้นแล้วก็ชุดโดยรวมเนี่ยบอกเลยว่าสวยมากๆฮะถ้าเกิดเข้ามาเนี่ยผมน่าจะสุ่มทางด้านของ skin นี้นั่นเองต่อมาเราไปดูทางด้านของ skin ม่วงทั้งสองอันของลูกแก้วนี้กันบ้าง skin ม่วงอันแรกจะเป็นของแอคบอยหรือว่าน้องถุงนั่นเองสำหรับน้องถุงเนี่ยจะมาในโทนของต้นไม้ในน้ำนะฮะไม่รู้ว่ามันคือต้นอะไรแต่ผมมองว่าคล้ายๆกับต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงนะเพราะว่าอาวุธของเขาเนี่ยเป็นทางด้านของต้นไม้เหมือนต้นไม้กินคนส่วนการแต่งตัวของเขาเนี่ยของน้องถุงก็จะเป็นโทนเหมือนเขียวๆนิดนึงคล้ายๆกับตัวปลาหมึกนะฮะก็มีความคล้ายคลึงกันมากๆนะครับผมเดี๋ยวเราไปดู skin ระดับสีม่วงอีกหนึ่งอันนะฮะก็จะเป็นทางด้านของ ดี มาย Eye หรือว่าน้องตาบอดนั่นเองมีการสวมใส่ชุดสีขาวสีชมพูตัดกันนะครับผมสำหรับทางด้านของไม้คทาของเธอเนี่ยเป็นคล้ายๆกับเสาไฟหรือเปล่าผมรู้สึกว่าเป็นเหมือนเสาไฟเสาโคมไฟอะไรสักอย่างนะฮะก็หลายๆคนอาจจะชอบนะแต่ผมมองว่ามันคล้ายๆกับชุดนอนยังไงก็ไม่รู้ครับผมคราวนี้เราดูกันที่ทางด้านของลูกแก้วซีซั่นใหม่ที่เราต้องสุ่มแบบเสียเงินกันไปแล้วใช่ไหมฮะคราวนี้เรามาดูการได้รับของฟรีกันบ้างฮะสำหรับของฟรีชิ้นแรกฮะจะเป็น skin ระดับสีม่วงของตัวเจ้ากิ้งก่านะฮะสำหรับเจ้ากิ้งก่าเนี่ยถ้าเกิดเราเดินจิ๊กซอว์ในซีซั่นใหม่ไปถึง หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบแปด ก้าวเนี่ยเราจะได้ skin นี้แบบฟรีๆฮะเป็น skin ระดับสีม่วงผมบอกเลยว่าค่อนข้างจะสวยงามมากๆแล้วมีเอฟเฟกต์ด้วยนะฮะสำหรับทางด้านของ skin นี้ต่อมาเราจะมาดูเกี่ยวกับทางด้านของ เครื่องประดับในลูกแก้ว rank ฮะสำหรับเครื่องประดับในลูกแก้ว rank เนี่ยเราต้องไปเล่น rank แล้วเราก็ได้ลูกแก้วมาแล้วก็มาสุ่มเปิด ถ้าเกิดใครดวงดีก็ได้ใครดวงซวยก็อาจจะไม่ได้อะไรเลยนะครับผมสำหรับเครื่องประดับชิ้นแรกมีเอฟเฟกต์ด้วยฮะผมขอดึงเครื่องประดับระดับสีม่วงขึ้นมาก่อนระดับสีทองแล้วกัน เครื่องประดับอันนี้จะเป็นของเจ้ากิ้งก่าแมนเดี๋ยวเราจะได้ไปดูฮะว่าเอฟเฟกต์ของมันเป็นประมาณไหนนั่นเอง ต่อมาเรามาดูเครื่องประดับระดับสีทอง จะเป็นทางด้านของโครงกระดูกนะฮะแล้วก็มีดอกกุหลาบสีเหลืองสีขาวปนอยู่ อันนี้จะเป็นเครื่องประดับของตัว Embalmer หรือช่างแต่งหน้าศพ ซึ่งในคลิปวิดีโอเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้เห็นกันว่ารูปร่างหน้าตาเป็นยังไง แต่รู้สึกว่าตัวนี้เอฟเฟกต์มันยังไม่มีในคลิปวิดีโอนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราลองไปดูพร้อมๆกันแล้วก็ค่อยวิเคราะห์แล้วกันนะครับผม ต่อมาเรามาดูเครื่องประดับระดับสีม่วงฮะ อันนี้จะเป็นเหมือนเครื่องมือโหราศาสตร์ดวงดาวอะไรสักอย่าง จะเป็นของนักสำรวจแร่นะครับผมหรือว่าตัวแม่เหล็กนั่นเอง ต่อมาเครื่องประดับชิ้นสุดท้าย จะเป็นทางด้านของโหลลูกขวาดหรือว่าโหลลูกอมนะครับผม อันนี้จะเป็นของตัวนักกายกรรมหรือว่าไม้มอร์ตันนั่นเอง คราวนี้เราดูภาพนิ่งกันไปเรียบร้อยแล้ว เราจะไปดูทางด้านของคลิปวิดีโอ แล้วก็ผมจะพูดแล้วก็วิเคราะห์ไปพร้อมๆกันแล้วกัน ทั้งทางด้านของ skin ระดับสีทอง skin ระดับสีม่วง เครื่องประดับระดับสีทองและเครื่องประดับสีม่วง โอเค ถ้าเกิดพร้อมแล้วเราไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยครับผมเริ่มต้นฮะจะเป็น skin ระดับสีทองของเจ้าตัวโฮเซ่บาเดนหรือนักเดินเรือนักเดินสมุทรนั่นเอง ก็รูปร่างหน้าตาก็อย่างที่เราดู concept art ฮะเป็นทางด้านของชุดโจรสลัดนะฮะมีการเต้นโชว์ด้วยนะครับผมคราวนี้เราไปดูกันในเกมกันบ้างฮะพอเข้าไปอยู่ในเกมฮะค่อนข้างผมว่าหมวกมันค่อนข้างใหญ่อะทำให้เรามองค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันฮะแล้วก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะฮะทางด้านของเจ้าโฮเซ่บาเดนตัวต่อมาจะเป็นทางด้านของตัวแอ็กบอยหรือว่าตัวน้องถุงนั่นเองฮะดูฮะมันเหมือนต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงจริงๆนะฮะก็มีความน่ารักนะครับผมก็ออกโทนสีเขียวๆนิดนึงคราวนี้เราจะไปดูกันภายในเกมว่าตัวของเขาจะเป็นประมาณไหนนั่นเอง เมื่อเราเข้าไปอยู่ในเกมแล้วฮะเราจะเห็นลักษณะน้องถุงที่เปลี่ยนไปฮะเป็นเหมือนมนุษย์ต้นไม้อะไรสักอย่างแล้วก็อาวุธของเขาก็มีการเปลี่ยนไปด้วย รวมถึงต้นไม้ของเขาที่มีการปลูกเนี่ยก็มีลักษณะที่เปลี่ยนไปเช่นเดียวกันนะครับผมใครดูคลิปไม่ทันก็ย้อนกลับมาดูแล้วกันนะอันนี้ก็คือเป็นทางด้านของตัวน้องถุงคราวนี้เราจะไปดู skin ระดับสีม่วงอีกหนึ่งตัวฮะจะเป็นทางด้านของดีไมไอหรือสาวตาบอดนั่นเองสำหรับสาวตาบอดเนี่ยให้ดูตรงนี้ก่อนเลยเพราะว่าเข้าไปในเกมมันจะมืดมันจะมองอะไรไม่เห็นใช่ไหมฮะก็จะเป็นสาวน้อยนะฮะมาในชุดสีชมพูแล้วก็มีการถือโคมไฟด้วยเสาโคมไฟอยู่ด้วยนั่นเองนะครับผมก็มีความน่ารักฮะแต่ผมอย่างที่ผมบอกอะผมรู้สึกว่ามันคล้ายชุดนอนมากๆนะครับผมคราวนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูภายในเกมฮะพอเข้ามาในเกมเนี่ยทุกอย่างมันก็จะมืดมิดแล้วก็มืดมนมันดำไปหมดเลยฮะเพราะเขาคือสาวตาบอดนั่นเองนี่คือทางด้านของ skin ระดับสีทอง skin ระดับสีม่วงนะฮะคราวนี้ผมจะพาทุกคนมาดูทางด้านของฟรีในซีซั่นหน้าบ้างอย่างแรกนั่นคือ skin ระดับสีม่วงของเจ้ากิ้งก่าฮะมีเอฟเฟกต์มีแสงสีฟ้าลอยอยู่ด้วยฮะอันนี้ค่อนข้างจะสวยงามฮะนอกจากนั้นฮะทางด้านของเจ้ากิ้งก่าเนี่ยยังมีทางด้านของเครื่องประดับฮะที่ได้จากลูกแก้วแรงกันด้วยจะเป็น เหมือนครีมคีบสีส้มๆฮะเอฟเฟกต์ของเขาก็คือเมื่อกระโดดแล้วจะมีแสงสีส้มๆทองๆฮะเวลาเรากระโดดนั่นเองบอกเลยว่าค่อนข้างเท่สวยงามและมีความน่ากลัวแอบแฝงอยู่ในทั้ง skin แล้วก็ทางด้านของเอฟเฟกต์ของเขาด้วยนั่นเองฮะต่อมาเราจะมาดูทางด้านของเรื่องเครื่องประดับที่เราได้จากลูกแก้วแรงแบบฟรีๆกันอีกนะครับผมจะเป็นเครื่องประดับระดับสีทองฮะเป็นของช่างแต่งหน้าศพหรือ Embalmer เป็นโครงกระดูกมีดอกกุหลาบสีเหลืองและดอกกุหลาบสีขาวปะปนกันอยู่สำหรับตัวนี้ผมมองไม่เห็นเอฟเฟกต์ภายในเกมนะฮะอาจจะมี ทีมงานอาจจะถ่ายมายังไม่เห็นเอฟเฟกต์เหมือนคราวที่แล้วที่เป็นของตัว Naib จำได้ไหมฮะคราวนี้ผมมองว่าอาจจะต้องรอดูเอฟเฟกต์กันอีกหนึ่งครั้งว่าเครื่องประดับอันนี้ทำเอฟเฟกต์อะไรได้ฮะเกี่ยวกับโลงศพนั่นเองนะครับผมต่อมาเราไปดูเครื่องประดับระดับสีม่วงหนึ่งอันจะเป็นทางด้านของเครื่องมือโหราศาสตร์ฮะของนักสำรวจแร่เวลาเราโยนทางด้านของตัวแม่เหล็กลงที่พื้นเนี่ยเป็นวงกลมธรรมดาใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเรามีทางด้านของเครื่องประดับชิ้นนี้แล้วเราทำการโยนแม่เหล็กลงไปมันจะเป็นเหมือนวงกลมแล้วก็มีเป็นเหมือนโดมครับมีแสงเป็นโดมขึ้นมาเป็นสูงๆกลมๆเห็นไหมฮะจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นั่นเองนะครับผมก็คือจะเป็นเอฟเฟกต์ที่มีการเพิ่มเข้ามานั่นเองสำหรับทางด้านของนักสำรวจแร่หรือตัวแม่เหล็กนั่นเองถามว่าสวยงามไหมผมว่ามันก็สวยงามแล้วที่สำคัญคือมันได้ฟรีฮะถ้าเกิดใครที่ขยันลงแรงก็ได้ฟรีแน่ๆเราไปดูกันที่เอฟเฟกต์ของตัวเครื่องประดับตัวสุดท้ายจะเป็นของไม้มอร์ตันเป็นโหลเก็บลูกขวาดเป็นโหลเก็บลูกอมอันนี้จะมีเอฟเฟกต์แตกต่างกันอยู่ด้วยกันสามแบบเริ่มต้นเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูทางด้านของลูกบอลสีแดงกันก่อนเมื่อปาลูกบอลสีแดงลงพื้นแล้วเรามีทางด้านของเครื่องประดับชิ้นนี้มันจะเป็นเหมือนทางด้านของมัสเมลโล่ฮะดีดลงมาเออไม่ได้ดีดลงมาดีดดีดออกมานะครับผมจากทางด้านของวงกลมลูกระเบิดของเราแล้วเกิดเป็นลูกบอลสีดำเนี่ยเมื่อเราปาลงไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆกับลูกขวาดหรือว่าลูกอมนะฮะอยู่ที่บริเวณโคนของเราสำหรับทางด้านของลูกบอลสีขาวนะครับผมเดี๋ยวผมวิ่งผ่านตรงนี้ไปก่อนเมื่อมีการปาไปแล้วนะฮะจะเป็นคล้ายๆกับวิปครีมมีทางด้านของเชอร์รี่นะครับผมบอกเลยว่าน่ารักน่ากินมากๆฮะสำหรับซีซั่นหน้าเนี่ยกำลังจะเริ่มที่เซิร์ฟเวอร์จีนภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้ส่วนเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยหรือเซิร์ฟเวอร์ global อาจจะต้องรอประมาณ สอง สาม หรือ สี่ สัปดาห์ฮะจะมีการ re-season แล้วก็มีทางด้านของลูกแก้วใหม่เข้ามามีทางด้านของเครื่องประดับใหม่เข้ามานั่นเองฮะวันนี้ข้อมูลครบถ้วนฮะก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม MOBYDICK Channel กันมาด้วยวันนี้ลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ